ฟังแล้วขนลุกสุดๆ อาจารย์ชัญญาพูดถึงแม่แตงโมก่อนเปิดไพ่ ได้ไพ่พิพากษาตามด้วยไพ่ขอทาน จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดา หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยคดีของคุณแตงโมในขณะนี้เป็นที่จับตามองอย่างมากว่าจะออกมาในทิศทางใด เพราะเพื่อนๆหลายคน ได้ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบคดีอย่างเป็นธรรมที่สุด และนำคนร้ายมาลงโทษให้ได้ ทั้งนี้หลายคนก็ยังเคลือบแคลงใจต่อคำให้การของเพื่อนบนเรือทั้งห้าคน ที่เป็นผู้ต้องหาและพยานบนเรือที่สร้างความสับสนว่าอาจจะมีอะไร มากกว่า ผู้ตายที่นั่งปัสสาวะท้ายเรือและพลาดตกเรือเองหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้เรื่องราวของคดีคุณแตงโมนิดายังมีเรื่องราวของคุณแม่ของแตงโมเข้ามาเกี่ยวเป็นกระแสในสังคม เกี่ยวกับการให้อภัยไฮโซโรเบิร์ตไฮโซปอ สองในห้าคนที่ลงเรือไปกับแตงโม ในวันเกิดเหตุ นอกจากนี้ยังไม่พอใจอย่างมากที่ลูกชายไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตตามมา เนื่องจากคุณแม่เชื่อใจในฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบคดีและไม่ต้องการให้คนนอกมายุ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต ล่าสุดอาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสได้มาเปิดใจ เล่าเรื่องราวในคดีของคุณแตงโมนิดา ว่าเหตุการณ์ในวันที่แตงโมเสียชีวิตแท้จริงเป็นอย่างไรกันแน่ โดยช่วงหนึ่งอาจารย์ชัญญายังได้เปิดไพ่ถึงคุณแม่แตงโมด้วยว่าได้ไพ่พิพากษาการหันหลังจากไปเงินก้อนใหญ่ทุกข์ใจในรัก ถ้าถามคดีนี้จะได้รับความยุติธรรมพอสมควรจากหลายแหล่งหลายข้อมูลไม่ใช่จากหน่วยงานใดไพ่ยืดเยื้อไพ่แม่ตามด้วยไพ่ขอทาน ถ้าคาดหวังว่าจะได้สิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นหรือได้ไม่เท่ากับที่คิด สุดขนลุกเมื่ออาจารย์โอเล่เผยถึงเรื่องคุณแตงโมนิดา จากกรณีการพลัดตกเรือของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณแตงโมนิดา ในช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ยังคงเป็นปริศนาให้ครอบครัวสงสัยว่าคุณแตงโมพลัดตกน้ำไปได้อย่างไร โดยที่ผ่านมาได้มีหมอดูหลายสำนัก ทั้งสื่อจิตและเปิดไพ่เพื่อหาคำตอบว่าคุณแตงโมนิดา ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่และร่างไปติดอยู่ที่ใด ทางทีวีพูได้ต่อสายตรงไปสอบถามอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส ผู้มีสัมผัสพิเศษคนดัง ที่ทำนายดวงชะตาแม่นยำมาหลายคนแล้ว โดยบทสัมภาษณ์ที่อาจารย์โอเล่พูดถึงคุณแตงโมก็ค่อนข้างจะน่าตกใจ และใจหายอยู่ไม่น้อย โดยพิธีกรได้ถามอาจารย์โอเล่ว่า อาจารย์คะ ตอนนี้ทางทีมนักประดาน้ำเองเนี่ย ยังหาตัวคุณแตงโมไม่เจอเลย อาจารย์คิดว่ามีแววจะเจอไหมคะ จะเจอตอนไหน อาจารย์โอเล่ตอบว่ามีโอกาสเจออยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่วันพรุ่งนี้หรอก คาดว่าน่าจะประมาณสองวัน วันนี้กับพรุ่งนี้น่าจะเจอประมาณราวๆนี้ พิธีกรถามอีกว่าอาจารย์คะ แล้วถ้าเจอเนี่ยจะเป็นยังไงคะ เขาเกิดปีอะไรล่ะ เขาอายุ สามสิบเจ็ด ปีจอหรอ อาจารย์เหมือนกำลังคำนวณอะไรบางอย่าง เหมือนกับคำนวณทำนายว่าจะเป็นอย่างไร แล้วอาจารย์โอเล่ก็ตอบว่าเดี๋ยวก็เจอ แล้วเหตุการณ์เกิดอยู่แถวไหน พิธีกรได้กล่าวว่าสะพานพระรามเจ็ดเลยค่ะ ช่วงก่อนเข้าสะพานพระรามเจ็ดเลย อันนี้ยังไม่ทราบว่าตอนไปเนี่ยไปถ่ายเบา หรือว่าถ่ายรูปกันแน่ค่ะอาจารย์ขา อันนี้ยังไม่แน่ชัด อาจารย์โอเล่ได้กล่าวอีกว่า อันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตรงและไม่ค่อยเที่ยงตรง เวิ้งพระรามเจ็ดใช่ไหม อยู่แถวแถวนนทบุรีใช่ไหม อาจารย์ถามระบุสถานที่ให้แน่ชัด เหมือนกำลังจะคิดหรือสื่ออะไรอยู่ ต่อมาได้มีเสียงอุทานว่าโอ้โห ไปแถวๆนั้นด้วย ยากแล้วล่ะ ถ้ารอดได้เนี่ย ต้องมีอะไรที่ดีสุดๆเลยนะ แล้วเราพอจะมีวิธีอะไรที่พอจะหาพี่แตงโมเจอไหมคะ อาจารย์โอเล่ตอบว่าต้องดู location เพราะว่าตอนนี้สะพานพระรามเจ็ดมันอยู่ตรงช่วงไหนอะไรยังไง ว่าตรงนั้นน่ะเป็นยังไงแล้วเวลาไหน ต่อมาพิธีกรได้กล่าวว่าอาจารย์คะ จากที่ได้ทราบข่าวมาก็น่าจะเป็นประมาณช่วงสี่ทุ่ม ส่วนทางกู้ภัยได้รับแจ้งตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที แต่ส่วนของชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าตอนสี่ทุ่มยี่สิบนาที ได้ยินเสียงตะโกนร้องเรียกโมโม ค่ะอาจารย์ขา อาจารย์โอเล่ตอบว่ายากแบบยากเลย อาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงมีความตึงเครียด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาเจอในสองวัน นับวันนี้เป็นหนึ่ง พรุ่งนี้เป็นสอง แล้วดูยาวๆไปทางทิศใต้ อาจจะอยู่ อาจจะอยู่ทางทางแถวนั้น ทางทิศใต้ อันนี้โดยประมาณนะ นั่นแหละ ผมเห็นประมาณนี้ ใต้ท้องเรือมีของบางอย่าง หรือในหรืออะไรสักอย่าง ต้องลองดูลองไปดูนะ แต่ไม่รู้ว่าของมันคืออะไร เพราะว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้สนิทกับเขา แต่เรื่องที่พอจะบอกได้ก็มีเท่านี้ อาจารย์ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน เณรแอร์ฟันธงพระอุเทน ทำพิธีเอี่ยวไสยศาสตร์ สองโยคี ให้วิญญาณเลิกรังควาน โดยก่อนหน้านี้เพจเฟซบุ๊กคุณสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้รายงานว่า ไฮโซปอ นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ และโรเบิร์ต นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ สองในห้าคนที่อยู่บนเรือที่คุณแตงโมนิดาตกเรือ ได้มีการบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้ คนที่บวชให้คือหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ จึงทำให้ในเวลาต่อมาเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่งผลให้ในเวลาต่อมาโลกออนไลน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าญาติโยมแห่ขูดสติกเกอร์วัดท่าไม้ออก หลังหลวงพี่อุเทน หลวงพี่แซม บวชให้โยคีปอ โยคีโรเบิร์ต อีกทั้งคนดังในโซเชียลอย่างแท็กภรัณยู ก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกศิษย์แห่แกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ โดยแท็กภรัณยูได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ใจเย็นๆลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ก็ใจร้อนเกินไป แฮชแท็ก เอาแอลกอฮอล์ล้างด้วยนะ กระจกจะได้ใสๆ แฮชแท็ก ไง ลอกกันสนุกเลยวันนี้ แฮชแท็ก น้ำยาพร้อมใจพร้อมเราลอกได้ ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของเณรแอร์ ได้มองขาดฟันธงว่าพระอุเทนทำพิธีเอี่ยวไสยศาสตร์ให้โยคีปอ โยคีโรเบิร์ต บวชล้างบาป คดีแตงโมนิดา ให้วิญญาณเลิกรังควาน เณรแอร์ได้กล่าวว่าการบวชโยคีพราหมณ์ และการทำพิธีกรรมทุกอย่าง หวังพ้นมลทินของคดี ให้สารพัดวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย ให้วิญญาณเลิกตามรังควาน และพิธีกรรมมีความเกี่ยวโยงกับไสยศาสตร์ ดูจากไหน ดูจากคำพูด จงเป็นอิสระ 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 เหตุการณ์นี้แหละ นี่คือไสยศาสตร์ ก็หมายถึงให้หลุดพ้นจากโทษ ให้หลุดพ้นจากตาราง ให้พ้นผิดทางด้านกฎหมาย ตอนนี้มีอุปสรรคแล้ว ก็หาที่พึ่งทางจิตใจ ไม่ใช่พระพุทธศาสนานะที่ทำกันแบบนี้ มันคือไสยศาสตร์ขนาดแท้ แล้วการที่ไปธุดงค์ตามป่าตามเขานี่ก็เหมือนกัน ตั้งใจจะให้ทุกคนมองเป็นสิ่งดีๆ แต่เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับการตั้งใจจะสะเดาะเคราะห์ให้กับ 2โยคีพราหมณ์มากกว่า